หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ขอดำๆเลยนะขอดำๆเลยพี่โค หนึ่งสองสามสี่ครับ เรียบร้อยสปอร์ตไลท์สีเออ
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาแก้มือครับ เปิดแพ็ค Epic AC Milan อี พี ที่สองครับ หวังว่าจะไม่มี อี พี ต่อไปนะ <laughs> ทุกคนครับ ปกติแล้ว ไอ ดี ของผมจะไม่ยอมลงทุนเยอะสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นแพ็คต่างๆที่มาให้เปิด จะมีไม่กี่แพ็คที่ผมจะยอมลงทุนด้วย แล้วก็มีไม่กี่แพ็คที่ผมจะเปิดเกิน สามพัน ทอง สี่พัน ทอง หรือว่าแม้กระทั่งเกิน ห้าพัน ทองนะครับ แพ็คนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แพ็คนี้ ไอ ดี นี้ ยังไม่เคยเปิดถึงหมื่นทองทุกคน ผมเห็นหลายคนเม้นหมื่นทองแต่ไม่ได้สักตัว ผมโอ้โห ผมนี่ เหนื่อยใจแทน <laughs> อย่าให้เป็นไอดีผมเลย <laughs> ขอตอนแรกตั้งเป้าไว้ที่อ่า เนสต้ากับดีด้านะครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจละ เปลี่ยนใจละ ผมขอแค่เนสต้าตัวเดียวแล้วหยุดเลย แล้วก็ถ้าได้เนสต้ามา ก็จะเก็บทองไว้เปิดใน epic แพ็คต่อไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าแพ็คนี้ น่าเปิดจริงๆแหละ ใครที่ขาดกองหลังอยู่ก็คือสนับสนุนครับ สนับสนุนให้เปิด แต่ไม่สนับสนุนให้ทุ่มเทจน ไม่มีข้าวกิน <laughs> ไม่มีเงินจะกินข้าวนะ โอเค มา ขอถ้ามาสองก็ดี แต่ว่า ถ้าได้เนสต้าก่อนก็คือหยุดเลยนะครับ อี พี นี้มีงบอยู่ สองพันหนึ่งร้อย ทองครับทุกคน มา จัดเลยนะ โอเค ทุกคนตอนนี้ผมใช้เน็ตมือถือในการเปิดแพ็คนะครับ แล้วก็ที่บ้านฝนตกทุกคน ถ้ามีเสียงอะไรป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ถ้าอ่ามีเสียงฝนเสียงอะไรเล็ดลอดออกไปก็ต้องขออภัยครับ แถวๆที่บ้านก็ตอนนี้ น่าจะระแวดระวังเกี่ยวกับการน้ำท่วมกันอีกรอบนึงผมว่าเห็นแถวเวียงป่าเป้าโพสต์กันน่ากลัวเหมือนกันครับ น้ำเข้าบ้านเนาะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนในพื้นที่แล้วก็ใครที่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงก็เฝ้าระวังด้วยครับ เนต้านะ ตัวเดียวครับที่ต้องการ สอง สามหยอดร้อยทองก่อนเนาะ หยอดร้อยทองก่อนแล้วค่อยค่อยกดเก้าร้อยทองนะครับ มาไปเลยครับ แล้วก็ โอ้โห แบบเนี้ยขาวจั๊ว ขาวจั๊ว โอ้ย เห็นพี่บอมเปิด กดเก้าร้อยสามทีได้มาเลย ดีด้า โอเคทุกคน เมื่อกี้แว็บไปกดเคลียร์คลังนิดนึงครับเพราะว่ามันเต็มเนาะ มา รอบนี้กดเก้าร้อยทองนะครับ กดเก้าร้อยทองนะ ถ้าได้ก็เนสต้ามาเลยครับหยุดเลย ขอสลับนิดนึงแล้วกันเนาะสลับนิดนึงก็แล้วกันอ้าวเดี๋ยวนะ position แล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้นะครับ position นะ อ่ะ แล้วก็เราก็เลื่อนไปล่างสุดแล้วกัน เนสต้าอยู่ไหน เนสต้าอยู่ไหนครับดีด้าแล้วก็ เนสต้าเนสต้าอยู่ไหนตรงนี้นะ โอเค มา กดเลยแล้วกันหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สอง สามเก้าร้อยนะครับทุกคน มา เป็นกำลังใจให้หน่อยครับเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ หนึ่งสองสามไปเลยครับ แล้วก็สปอตไลท์สีมา โอ้โห เฮ้ยพี่โกใจร้ายนะ ลุ้นเปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนสีหน่อยจ้า แล้วก็เปลี่ยนโอ้โห เฮ้ย สามพันกดตัวแล้วนะ สามพันกดทองแล้วนะ โอ้โหให้ใครอ่ะ โอ้ย ให้ใครวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เหนื่อยแท้ โอ้โหกลับมาที่เดิมครับกลับมาที่เดิม เดี๋ยวนะ อ่ะกลับมาที่เดิมนะ โอ้โหเปิดไปแล้วเท่าไหร่เนี่ยสามสิบหกตัวครับ ตอนนี้เหลือพันหนึ่งร้อยทองมาขอกดร้อยทอง สักหนึ่งทีแล้วกันเนาะ กดร้อยทองสักหนึ่งทีแล้วกัน มาสองตัวเดียว สองตัวเดียวที่โลกลืม มา โอเค สองตัวเดียวที่โลกลืมครับ มา เดี๋ยวโลกจะลืม กดสักทีหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามครับ แตก โอ้โห เฮ้ย อย่าใจร้ายพี่โคอย่าใจร้าย มาอีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองและหนึ่ง สองมา ร้อยหนึ่ง หนึ่งสองสามเนซ่าจงมาครับ แล้วก็โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เอาแล้ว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 ยังไงดี เฮ้ย ถ้าเป็นภาคเก่าก็เข้าไปทำกิจกรรมกันก่อนใช่ไหม <laughs> เข้าไปทำกิจกรรมกันก่อนใช่ไหมถ้าเป็นภาคเก่าอ่ะ โอ้ยอะไรดีครับนี่อะไรครับนี่ กดฟรีหนึ่งตัวเหรอ มา อ่ะ รักษาประตูโอเค โอเคครับมา หวังว่าผมจะไม่หมดเยอะไปกว่านี้นะ หวังว่าครับหวังว่า มา หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามและ สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ขอดำๆเลยนะขอดำๆเลยพี่โค หนึ่งสองสามสี่ครับ เรียบร้อยสปอตไลท์สีเออ ให้ได้อย่างงี้เอาเปลี่ยนสีเฉยอะ เฮ้ย อย่านะพี่โค โอ้โห โอ้โหใจร้ายว่ะ ใจร้ายว่ะ ใจร้ายว่ะโค โอ้ย สองรอบไม่มาสักตัว ใจร้ายว่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บายเอ้ย ลมไม่ดีเว้ย เฮ้ย เหนื่อยแท้